ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หนุ่ม Channel นะครับผม วันนี้หยุดงานนะครับ มา ชมรถขุดกันนะครับผม ก็ นี้เป็นงานขุดสระครับผม ตัวนี้จะเป็น รถขุดSANYนะครับผม SY135 ขุดสระก็ลึกประมาณ 3 เมตร ได้ยินข่าวว่าอยากจะปล่อยนะครับผม อันนี้จะปล่อย1.2 ล้านนะครับผม1.2 ล้านเอาเทรลเลอร์มายกใส่ได้เลยครับผม รถใช้งานประมาณ 8,000 ชั่วโมงนะครับผม สภาพใหม่กิ๊ก สภาพยังสดนะครับผมรถคันนี้ ดูมามเสริมแผ่นเหล็กพิเศษนะครับผม ก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับผม 0913659100 นะครับผม จะปล่อย1.2 ล้าน 12 แสนนะครับผม ทีมงานพี่อสยัน ฮะ
โอ้ของ
ติดต่องานเดี๋ยวพ่อใหญ่
ดินแบบนี้พังเนี่ย
ฮะ ดินแบบนี้ยังไงอ่ะ เอาไปแม่พอท่าน
บ่ดินแบบนี้ตาพังเนาะ
ทั้งไอ้ต้องสโลปหลายๆแล้ว
เรื่องกันนี่ดิ
ฮะ
เรื่องกันนี่
3 เมตรหมดนี่ เลิกได้นี่ว่าตกขึ้นมาได้นี่
พ่อว่า
โอ้โหนี่
ไอ้การจีตกลงถึงเมื่อไร ไอ้เขาผู้เฒ่าถอยนะ ใช่ยัง นะ
อยากขายครับคันนี้1.2 ล้านเอาเลย
ด้านสอง
เจ้าของอยากขาย1.2 ล้าน
ตายตายยังไงมันก็มี ว่า เรื่องว่า แต่เราคนนี้ชื่อหักผู้ใด
เออ
ผู้น้อยสิ
มาชมกันทำงานยาวๆไปนะครับผม
ต้องเป็นแต่ว่าเนาะ
จกดีวะจกเสี้ยนเนี่ยเนาะ
ห่วยห่วย บักกัดรับเป็นว่าบักกัด
ครับท่านเก่งครับ
คือกักกักแบบนี้ ก็ตัวดีเลย เป็นว่าเป็นเสียน้ำมันผิดไปที่นี่ โอ้ยดินเหนียวเยอะเลย
ตัวนี้แรงม้าอยู่ที่97แรงม้านะครับผม ตัวนี้ผลิตอยู่ที่จีน 100% นะครับ
เอาดินถูกตั้ง ว่าเขาขายของ
มาดูการล้วงดิน อันนี้ระบบเต็มไฟฟ้าเต็ม ก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผม 1,200,000นะครับผม เบอร์ 0913659100 นะครับผม มาดูการขุดสระนะครับผม เป็นการโยนดิน นะครับน่าจะคันคูนี้ก็น่าจะเอาไปถึงต้นม่วงนะครับผม ก็ลึกประมาณ3 เมตร คิดกันเองลูกบาศก์เมตรละ25 บาทนะครับผม ก็ลูกบาศก์เมตรก็กว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ ลูกเต๋าหนึ่งนะครับ25 บาท ก็ราคากันเองนะครับก็สามารถ ต่อรองได้ มาชมกันหลายๆมุมนะครับผม นี่ครับไม่มีเยิ้มนะครับผม รถแน่นกิ๊ก ฝั่งนี้ก็ ย้อนแสงหน่อยนึง คนขับก็ฝีมือนะครับนิ่ม อันนี้น่าเทียบเท่าน่าจะเทียบเท่าประมาณ140หรือว่า120นะครับตัวนี้ รถขุดคันนี้ กุ้งจีก็น่าจะอยู่ที่ 0.45 ลูกบาศก์นะครับผม ไม่ถึงคิวนะครับรุ่นนี้ น่าจะ 0.5 นะครับ ดินข้างล่างนะครับดินข้างล่างน่าจะเป็นดิน ดานนิดๆนะครับดินข้างล่าง รถคันนี้อยู่ขอนแก่นนะครับผม ก็ท่านใดสนใจก็ มาดูรถได้เลยนะครับผมทำงานทุกวัน เจ้าของอยากปล่อย1,200,000 ราคานี้ไม่ต้องต่อนะครับ ก็คลิปนี้ก็11 นาทีแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมช่องเครื่องมือช่าง KKC นะครับผม หรือว่าช่องหนุ่ม Channel นะครับผมเราจะลง2ช่องนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ